ในช่วงประมาณ 2-3 เดือนที่ผ่านมาเราพยายามหานะครับว่าตัวแปรอะไรกันแน่ที่ทำให้บาทแข็งนะครับตอนนี้เนี่ยก็คิดว่าน่าจะบรรลุความเข้าใจตรงกันแล้วนะครับว่าน่าจะเป็นทองคำนะครับก่อนหน้านี้ก็บอกว่า USDT หรือเปล่า ทีนี้เนี่ยปริมาณเงินนะครับก็คือ
ค่ะ
forex inflow มาที่บ้านเราเนี่ย29.1 ล้านล้านบาทด้วยกัน แล้วลองมาดูนะครับว่าสัดส่วนที่บอกว่าทำไมทองคำจึงเป็นตัวผลักดันหลักให้บาทเนี่ยแข็งค่าและ USDT นี้เนี่ยเขามีสัดส่วนเท่าไหร่ มาตามรายงานอันนี้กันเลยนะครับ โดยผู้ว่าการแบงก์ชาติก็คือคุณวิทัยรัตนากรบอกว่าการทำธุรกรรมเงินตราต่างประเทศของบริษัททองคำเนี่ยถือเป็นหนึ่งในแรงกดดันหลักที่ทำให้เงินบาทเนี่ยแข็งในช่วงที่ผ่านมา บอกการแข็งค่าขึ้นของเงินบาทมาจากหลายปัจจัยครับ เอาตัวแรกเลยปัจจัยภายนอก ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราไปมีอิทธิพลไม่ได้ คือการอ่อนค่าลงของ US ดอลลาร์การเกินดุลบัญชีเดินสะพัด surplus current account แล้วก็กระแสเงินทุน flow ที่มาจากการขายดอลลาร์และซื้อบาท <coughs> ผู้ว่าการแบงก์ชาติบอกว่ามีการแจกแจงธุรกรรมการซื้อขายเงินตราต่างประเทศสุทธิของผู้เล่นกลุ่มต่างๆในช่วงที่บาทแข็งครับสำหรับปีนี้คือ 68 พบว่า 11-15 ธันวาคม ที่เงินบาทเนี่ยแข็งจนกระทั่งหลุดระดับ 31 บาท 80 สตางค์ต่อดอลลาร์เนี่ยสัดส่วนธุรกรรมการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศที่เกี่ยวข้องกับทองคำเนี่ยสัดส่วนเยอะนะครับ 45% ของธุรกรรมการซื้อขายเงินตราต่างประเทศทั้งหมด เปรียบเทียบกันกับธุรกรรมซื้อขาย USDT ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ถูกมองว่าอาจจะเป็นหนึ่งในจำเลยหลักนี่นะครับพบว่าสัดส่วนปริมาณธุรกรรม USDT แค่ 1.22% เท่านั้นเอง เทียบกับทองคำ 45% ทีนี้นอกจากนี้ครับผู้ว่าการแบงก์ชาติยังบอกว่าทองคำเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่มีปริมาณซื้อขายเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ สะท้อนได้จากรายได้ของผู้ค้าทองคำรายใหญ่สุดของบ้านเรามี 15 รายที่เพิ่มขึ้นต่อเนื่องครับจากระดับ 17% ของ GDP ในปี 63 นะครับย้อนกลับไป 5 ปีที่แล้วเป็น 39% ต่อ GDP ในปีที่แล้วนะครับลองคิดดูแล้วกัน 17 นะครับสู่ 39% ใน 4 ปี และปีนี้น่าจะเกินครึ่งแล้วครับ 50% ต่อ GDP ในปีนี้ นอกจากนี้พอไปพิจารณาการเคลื่อนไหวของเงินสกุลภูมิภาคกับราคาทองคำเพราะว่าเงินบาทเนี่ยเคลื่อนไหวสัมพันธ์กับราคาทองคำคือ correlation เยอะนะครับ 65% เลยในปี 68 นี้ <coughs> แล้วลองไปเปรียบเทียบดูว่าแล้วประเทศอื่นล่ะ correlation หรือว่าสหสัมพันธ์ตรงนั้นเขาเยอะขนาดไหน เกาหลีใต้ 35% จีน 29% อินโดนีเซีย 29% อินเดีย 20% มาเลเซีย 15% ดังนั้นพวกเรามีสหสัมพันธ์ระหว่างทองคำกับเงินบาทนี้เนี่ยสูงถึง 65% ก็เลยทำให้ค่าเงินบาทก็ผันผวนสูงตามการเคลื่อนไหวราคาทอง ทีนี้ <coughs> มาดูกันบ้างว่า USDT ก่อนหน้านี้ถูกมองว่าอาจจะเป็นอีกหนึ่งจำเลยร่วมหรือเปล่าในการทำให้บาทแข็ง ในจุดนี้เองนะครับเลขาธิการของกลต.ก็คืออาจารย์พรอนงค์บุษราตระกูลทำความเข้าใจเรื่องการซื้อขายคริปโตเคอเรนซีโดยเฉพาะ USDT ซึ่งเป็น stable coin บอกเป็นหนึ่งในปัจจัยนะครับที่บอกว่าทำให้ค่าบาทแข็งตรงนี้อาจารย์บอกว่าเป็นความเข้าใจที่มันคลาดเคลื่อนโดยบอกว่าธุรกรรมซื้อขายคริปโตเคอเรนซีผ่านผู้ประกอบการ Exchange ของสินทรัพย์ดิจิทัลภายใต้กำกับดูแลของกลต.นี้เนี่ยมีปริมาณธุรกรรม USDT แค่ 1.22% อย่างที่บอกนะครับห่างจาก 39% ทองคำเนี่ยมหาศาลทีเดียวนะครับซึ่งยอดของธุรกรรมการซื้อขายเงินตรา Forex Inflow นะครับมีจำนวนรวม 29.1 ล้านล้านบาท USDT มีแค่ 1.22% ขณะที่ยอดการแลกเงินดอลลาร์สหรัฐเป็นเงินบาทของผู้ประกอบการสินทรัพย์ดิจิทัลนี้เนี่ยอยู่แค่ 0.17% แค่นั้นเอง ธุรกรรมการซื้อขาย USDT ไม่ได้มีนัยสำคัญต่อการเปลี่ยนแปลงค่าเงินตามที่มีการตั้งข้อสังเกตเอาไว้ก่อนหน้านี้ อย่างไรก็ตามครับกลต.เองจะมีการติดตามภาวะตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลรวมถึงธุรกรรมการซื้อขายผ่านผู้ประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลแบบใกล้ชิดต่อไปครับ
จะได้เข้าใจมากขึ้นนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ต้องบอกว่าเป็นการแถลงข่าวด่วนนะคะร่วมกันของหลายหน่วยงานที่เราเห็นนะคะ
อืม
ทั้งกลตทั้งแบงก์ชาติแล้วก็ทั้งคลังด้วยนะคะ ซึ่งก็ทำให้เรา clear cut มากขึ้น โดยเฉพาะเรื่องของ
อืม
movement ของการขายหรือซื้อดอลลาร์สหรัฐกับบริษัทผู้ค้าทองคำที่ส่งผลต่อนัยยะของค่าเงินนั่นเองนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ